ยินดีต้อนรับสู่ AutoNext Pro ช่องของคุณสำหรับเทคโนโลยีด้านการป้องกันประเทศ การบินทหารและระบบอาวุธล้ำสมัย หากคุณสนใจจรวดเครื่องบินรบ และระบบป้องกันภัยทางอากาศอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่ออัปเดตวิดีโอล่าสุดของเรา ขีดขีดขีด เมื่อพูดถึงการต่อสู้ทางอากาศสมัยใหม่ มีจรวดเพียงไม่กี่ชนิดที่มีผลต่อการรบทางอากาศมากเท่า AIM หนึ่งสองศูนย์ C AMRAAM และวันนี้เราจะมาดูการใช้งานและความสำคัญของมันในกองทัพอากาศไทย AIM หนึ่งสองศูนย์ C หรือ Advanced Medium Range Air-to-Air Missile เป็นการพัฒนาครั้งใหญ่ในเทคโนโลยีจรวด พัฒนาโดยบริษัทไรทอนประเทศสหรัฐอเมริกาซีรีส์ AMRAAM ช่วยให้เครื่องบินรบมีความสามารถโจมตีเป้าหมายระยะไกลกว่าระยะสายตา ภารกิจหลักคือการตรวจจับติดตามและทำลายเครื่องบินศัตรูก่อนที่มันจะเป็นภัยต่อกำลังของเรา แต่เบื้องหลังความเรียบง่ายนี้คือระบบนำวิถีด้วยเรดาร์ที่ซับซ้อน ความแม่นยำทางอากาศพลศาสตร์และพลังทำลายล้างสูง สำหรับประเทศไทย AIM หนึ่งสองศูนย์ C เสริมศักยภาพด้านการป้องกันทางอากาศโดยติดตั้งกับเครื่องบินรบสมัยใหม่ เช่น F สิบหก Fighting Falcon ทำให้ผู้บินไทยสามารถโจมตีเป้าหมายจากระยะไกลกว่าระยะสายตา ช่วยเพิ่มความมั่นคงทางชาติ และสร้างการป้องปรามในภูมิภาค ในสภาพแวดล้อมการต่อสู้ทางอากาศที่รวดเร็ว การมีความได้เปรียบนี้เป็นสิ่งสำคัญ หนึ่งในคุณสมบัติเด่นของ AIM หนึ่งสองศูนย์ C คือระบบเรดาร์นำวิถีอิสระแตกต่างจากจรวดรุ่นเก่าที่ต้องมีเครื่องบินแม่ข่ายนำทางตลอดเวลา AIM หนึ่งสองศูนย์ C สามารถติดตามและโจมตีเป้าหมายได้เองเมื่อยิงแล้ว ความสามารถ ยิงแล้วลืม นี้ช่วยให้ผู้บินไทยมีสมาธิกับการรบ สามารถเคลื่อนตัวหรือโจมตีเป้าหมายอื่นได้โดยไม่ต้องควบคุมจรวดเพียงตัวเดียว การออกแบบแอโรไดนามิกของจรวดช่วยให้มันทำความเร็วสูงกว่าแมคสี่ตัวถังเรียวปลายหัวแหลมและครีบหลังเอียงช่วยลดแรงต้านอากาศและเพิ่มความคล่องตัว ร่วมกับมอเตอร์จรวดเชื้อเพลิงแข็ง AIM หนึ่งสองศูนย์ C สามารถโจมตีเป้าหมายได้หลายสิบกิโลเมตร สำหรับกองทัพอากาศไทยนี่หมายถึงการเพิ่มความครอบคลุมด้านการป้องกันและเป็นการอัปเกรดจากระบบจรวดเก่า อีกหนึ่งจุดเด่นคือความยืดหยุ่นของระบบนำวิถีแม้ AIM หนึ่งสองศูนย์ C ใช้เรดาร์เป็นหลักแต่สามารถรับการปรับเส้นทางระหว่างบินจากเครื่องบินแม่ข่ายได้ ทำให้สามารถปรับตัวต่อการหลบหลีกหรือการเปลี่ยนแปลงฉับพลันในสนามรบ เมื่อเข้าใกล้เป้าหมายระบบเรดาร์จะล็อกเป้าหมายและปรับวิถีให้แม่นยำที่สุด รวมระยะไกลและความแม่นยำขั้นสุดท้ายทำให้มันเป็นจรวดอากาศต่ออากาศที่มีประสิทธิภาพสูงสุดในปัจจุบัน ในด้านกลยุทธ์การมี AIM หนึ่งสองศูนย์ C ในคลังอาวุธของไทยแสดงถึงความมุ่งมั่นในการปรับปรุงความสามารถทางอากาศ ให้เสริมกับฝูงเครื่องบินรบหลายบทบาท เพิ่มประสิทธิภาพการสกัดกั้นการครอบครองอากาศและการโจมตีทางยุทธศาสตร์การติดตั้ง AIM หนึ่งสองศูนย์ C ทำให้ผู้บินไทยมีอาวุธที่ตอบสนองต่อภัยคุกคามทั้งแบบดั้งเดิมและยุทธวิธีสมัยใหม่ ความเชื่อถือได้และประวัติการใช้งานจริง ก็เป็นเรื่องสำคัญเช่นกันตัว AIM หนึ่งร้อยยี่สิบ ถูกใช้อย่างประสบความสำเร็จโดยหลายชาติพันธมิตร แสดงให้เห็นถึงประสิทธิภาพทั้งในการฝึกซ้อมและปฏิบัติจริง สำหรับไทยการใช้ AIM หนึ่งสองศูนย์ ซี หมายถึงการเข้าถึงระบบที่ได้รับการทดสอบแล้ว เพิ่มความมั่นใจให้ผู้บินและความพร้อมในการรบ ในด้านการบำรุงรักษา AIM หนึ่งสองศูนย์ ซี รองรับรางติดตั้งมาตรฐานและขั้นตอนการจัดการเดียวกับเครื่องบินรบ ทำให้การฝึกง่ายขึ้นลดค่าใช้จ่ายและพร้อมใช้งานอย่างรวดเร็วผลลัพธ์คือระบบป้องกันทางอากาศที่มีประสิทธิภาพและคุ้มค่า มองไปข้างหน้า AIM หนึ่งสองศูนย์ ซี ยังคงทันสมัยแม้เทคโนโลยีการต่อสู้ทางอากาศจะพัฒนาอย่างรวดเร็ว การปรับปรุงซอฟต์แวร์นำวิถีและระบบขับเคลื่อนให้ดีขึ้น ทำให้สามารถรับมือกับภัยคุกคามใหม่ๆ การมีจรวดนี้ยังเปิดทางให้ผสานกับเครื่องบินรุ่นใหม่ในอนาคต เพิ่มความยืดหยุ่นและคงความได้เปรียบทางอากาศในภูมิภาค สรุปแล้ว AIM หนึ่งสองศูนย์ C AMRAAM ไม่ใช่เพียงจรวดแต่เป็นหัวใจสำคัญของยุทธศาสตร์ป้องกันทางอากาศของไทย สำหรับกองทัพอากาศไทยมันมอบระยะไกลความแม่นยำและการโจมตีอัตโนมัติเสริมความมั่นคงและสร้างความได้เปรียบเชิงกลยุทธ์ การติดตั้งอาวุธขั้นสูงนี้ทำให้เครื่องบินรบไทยมีความสามารถเหนือชั้น รวมวิศวกรรมล้ำสมัยประโยชน์ทางยุทธวิธีและเทคโนโลยีทหารสมัยใหม่ไว้ในระบบเดียว ขีดขีดขีด เอาโรช่อง นี่คือบทสรุปของ AIM หนึ่งสองศูนย์ C AMRAAM และบทบาทสำคัญในกองทัพอากาศไทย หากคุณชอบวิดีโอนี้และอยากติดตามเทคโนโลยีทหารและนวัตกรรมการบินล่าสุด อย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตามช่อง AutoNext Pro พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆ ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันในวิดีโอต่อไปกับข้อมูลป้องกันประเทศสุดล้ำ